เจอกันยามเย็นๆ อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็กับบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศหลังจากที่น้องฟ้าผ่านไป เป็นไดเนาะพี่น้อง ทางใดน้ำท่วมบ้างนี่ <laughs> ทางใดน้ำท่วมแน่ คอมเมนต์มาบอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนทางมุกดาหารนี่ก็ไม่ท่วมพี่น้อง ไม่ท่วม แต่น้ำก็ดี ก็พอดีพอดีนะเนาะ แต่ไอ้ที่ผมมานี่ ผมเดินทางมานี่ ผ่านทางเส้นไอ้แถวร้อยเอ็ดพี่น้อง ผ่านเส้นร้อยเอ็ดนี่ ร้อยเอ็ดนี่บางพื้นที่ก็ยังแห้งแล้งอยู่พี่น้อง ก็ยังแห้งแล้งอยู่ ก็คือว่าเนาะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า <laughs> ไอ้อะไรนะ แล้งกระจุก ท่วมกระจายบ่ หรือยังไง ก็โดยส่วนมากโดยภาพรวมก็ ไอ้ปีนี้นี่ก็ฝนก็ดีพี่น้อง ฝนดี ส่วนน้อยที่ฝนจะไม่ค่อยดี บ่ค่อยดี ก็เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้อง รอลุ้น เข้าสู่ช่วงไอ้กลางเดือน กลางเดือนนี้แหละ เดือนกันยานี่แหละ ถ้ามีฝนก็คือมีพี่น้อง แต่ถ้าไม่มีหลังจากกลางเดือนกันยาแล้วก็คือจบพี่น้อง ก็คือจบแค่นั้นแหละ เพราะว่าไอ้ข้าวนี่มันก็มีอายุขัยของมันเนาะ มีอายุขัยของมัน เวลาเราจะบำรุง เฮาสิเฮ็ดอิหยังก็มันก็มีระยะเวลาของมันพี่น้อง มีระยะเวลาของมัน ช้าเกินไปก็ข้าวก็หมดสภาพ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหญ้าเอาไปกินหมดแม่นบ่ล่ะ ถ้าน้ำมันมาช้า แต่สำหรับบางพื้นที่นี่ โดยเฉพาะแถวโซนทางไอ้ภาคเหนือ หรือว่าอีสานตอนบนพี่น้อง อีสานตอนบน ก็มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา บอกว่าข้าวล้มเพิ่นว่า ข้าวล้มเพิ่นว่า สิแก้แนวใดน้อเพิ่นว่า ช่วยไอ้ชี้แนะหน่อยเพิ่นว่า ก็ <laughs> บ่มีตัวอย่างให้เบิ่งเนาะ ไม่มีตัวอย่างให้ดู เพราะว่าข้าวแถวนี้มันไม่ล้มพี่น้อง แต่ FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า บอกวิธีแก้ข้าวล้มหน่อย เพิ่นก็ไม่ได้แจ้งมาว่าอยู่จังหวัดไหน เพราะว่าโดยสภาพแล้วนี่ ถ้าข้าว โดยเฉพาะข้าวไอ้ ถ้าเป็นมะลิ 105 นะเนาะ มะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 นี่ คือถ้าล้มในช่วงนี้ก็อาจจะยัง เขาเรียกว่าอาจจะไม่มีปัญหามากสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าข้าวล้มมีปัญหาไหม ข้าวล้มก่อนถอดรวงนะ มีปัญหาอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาน้อยกว่าช่วงที่ข้าวล้มในช่วงที่ข้าวกำลัง ถอดฮวง ข้าวกำลังแทงช่อดอกนะพี่น้อง คือถ้าข้าวแทงช่อดอกแล้วล้มในช่วงนั้นนี่ ผลเสียมันจะเยอะกว่าไอ้ข้าวที่ล้มในช่วงนี้พี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนาะ มันถ้าขึ้นชื่อว่าข้าวล้มแล้วนี่ ยังไงยังไงก็มีผลกระทบ เฮ็ดอันใดก็มีผลกระทบแน่นอน เพราะว่าคือก็เหมือนคนนั่นแหละ คนเฮาก็ถ้าได้ล้มหมอนนอนเสื่อแล้วนี่ ระบบร่างกายมันสิเปลี่ยนไป ระบบขับถ่าย ระบบเลือด ทุกอย่างแหละพี่น้อง มันสิเปลี่ยนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็ข้าวก็ข้าวก็คือกันพี่น้อง ถ้าต้นข้าวมันได้ล้ม มันได้หักได้งอแล้วนี่ ระบบการสังเคราะห์แสง ระบบการลำเลียงอาหาร ทุกอย่างแหละพี่น้อง มันก็เปลี่ยนไป มันก็มีผลกระทบกับฮวงข้าวแน่นอน คือสำหรับไอ้คนที่ถามมาบอกว่า ถ้าข้าวล้มแล้วนะ เราจะแก้ยังไงเนี่ย ผมบอกเลยว่า <laughs> แก้บ่ได้ <laughs> แก้ไม่ได้พี่น้อง เพราะอิหยังคือแก้บ่ได้ ก็คือมันล้มไปแล้ว คือตอนนี้ก็คือทำใจพี่น้อง สำหรับปีนี้ถ้าจะแก้เรื่องข้าวล้มคือแก้ไม่ได้แล้วพี่น้อง ถ้าจะแก้เนี่ย ถ้าจะแก้นี่คือแก้ในปีหน้าพี่น้อง แก้ในปีหน้า คือปัญหาทุกอย่างอะพี่น้อง ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องมองที่ต้นเหตุพี่น้อง เราต้องมองที่ต้นเหตุว่าข้าวมันล้มอะ มันล้มจากอะไร แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์ แล้วก็แก้ให้มันตรงจุด ผมจะให้ข้อสังเกตว่าข้าวล้มเนี่ย มันเกิดจากอิหยัง หลักๆ เลยนะพี่น้องนะ ผมอยากให้พี่น้องไปคิดทบทวนวิเคราะห์เบิ่ง หลักๆ เนี่ย ปัญหาข้าวล้มนี่มันมาจากต้นข้าวมันสูงพี่น้อง ต้นข้าวมันสูง มันมาจากอันเดียวนี่แหละ คือสาเหตุคือต้นข้าวมันสูง บางคนก็อาจสิบอกว่า โอ้ย เป็นเพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตก น้ำมันหลาย น้ำมันสาด ทั้งฝนทั้งลม เพิ่นว่า ข้าวมันก็เลยล้ม อันนั้นมันเป็นสาเหตุรองพี่น้อง สาเหตุรอง ถามว่าลมฝนเนี่ยทำให้ข้าวล้ม ใช่อยู่พี่น้อง แต่มันไม่ใช่สาเหตุหลักไงพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าต้นข้าวของเรามันเตี้ย หรือว่ามันไม่สูงมากเนี่ย ระบบราก ระบบลำต้นอะไรมันดีเนี่ย มันก็จะไม่ล้มพี่น้อง ถึงล้มก็ล้มน้อย ส่วนมากนี่ข้าวที่ล้มในช่วงที่ก่อนที่จะถอดรวงน่ะ อันนั้นน่ะแสดงว่าข้าวมันงามเกินพี่น้อง ข้าวมันงามเกิน เพราะว่าส่วนมากนี่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ข้าวที่มันจะล้มอะ ซะส่วนมากนะ มันจะล้มในช่วงที่ข้าวมันถอดฮวง เพราะว่ามันหนักฮวง ส่วนมากมันสิล้มช่วงนั้น คือข้าวใครที่ล้มในช่วงนี้ ทั้งๆ ที่ยังไม่ได้ถอดรวงเนี่ย แล้วล้มเนี่ย ฝนตกมาเมื่อกี้นี่นะ แล้วล้มน่ะ แสดงว่าข้าวงามเกินพี่น้อง ข้าวงามเกิน ข้าวสวยเกิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแยกแยะวิเคราะห์ว่าเราจะเฮ็ดแนวใดจั่งสิแก้ปัญหาข้าวล้มได้ ผมเคยพูดไปแล้วแหละ เกี่ยวกับไอ้ปัญหาไอ้แก้ข้าวล้มเนี่ย แก้ปีหน้านั่นแหละพี่น้อง ไม่ใช่แก้ปีนี้ เพื่อเป็นแนวทางแหละ สาเหตุหลักก็คือมาจากไอ้ต้นข้าวสูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแก้ให้ถูกจุด ก็คือแก้ในเรื่องต้นข้าวเนี่ย อย่าให้มันสูงเกินพี่น้อง อย่าให้มันสูงเกิน แล้วเราจะทำยังไงล่ะไม่ให้มันสูงเกิน ก็อันดับแรกก็คือ เราก็ต้องมา เขาเรียกว่ามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้าว ข้าวเนี่ยมันไม่ชอบดินดีพี่น้อง มันไม่ชอบดินดี ดินเนี่ยมันดีเกิน มันทำให้ข้าวน่ะสวย ทำให้ต้นข้าวต้นสูง เห็นบ่ อันดับแรกก็คือมาจำกัดเรื่องดิน อย่าให้มันงามเกิน เพราะว่าถ้าดินมันงามเกินเนี่ย ข้าวมันจะสูงชะลูด มันเสี่ยงที่จะข้าวล้ม แม่นบ่ อันที่หนึ่ง อันที่สอง เรื่องการใส่ปุ๋ยพี่น้อง เรื่องการใส่ปุ๋ยเนี่ย อย่าไปใส่ปุ๋ยเยอะพี่น้อง ข้าวเนี่ย โดยเฉพาะนาหว่านเนี่ย อย่าไปใส่เยอะ เพราะว่าข้าวนาหว่านต้นมันพิงกันพี่น้อง ต้นมันหนานั่นแหละ พอต้นมันหนามันสิต้านลม เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องมาลดการให้ปุ๋ย อย่าไปใส่หลายพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้สองสาเหตุแล้วแม่นบ่ ทำให้ต้นข้าวสูง อันที่สามพี่น้อง อันที่สามก็คือเรื่องน้ำพี่น้อง น้ำนี่สำคัญพี่น้อง น้ำนี่สำคัญมากเลย น้ำมันมีผลยังไงทำให้ต้นข้าวสูง ก็คือขังน้ำมากจนเกินไปไงพี่น้อง ขังน้ำไว้จนเกินความจำเป็นนั่นแหละ คือธรรมชาติของข้าวเนี่ย ถ้าน้ำมันเยอะนี่ ข้าวมันจะทำการยืดตัวเด้พี่น้อง ข้าวมันสิทำการยืดตัว เพราะฉะนั้นน่ะ น้ำก็อย่าไปขังไว้เยอะซะจนแบบมากมายนะพี่น้อง ถ้าขังไว้เยอะปุ๊บเนี่ย ข้าวมันก็สูงชะลูดอีก เห็นบ่ อันนี้อันที่สามก็คือเรื่องน้ำ และอันที่สี่บัดนี้ อันที่สี่ก็คืออะไรที่ทำให้ข้าวสูง ก็คือการหว่านข้าวเร็วจนเกินไปพี่น้อง หว่านข้าวเร็ว ข้าวนาปีนี่คือบางคนบางพื้นที่ก็หว่านตั้งแต่เมษาพี่น้อง หว่านตั้งแต่เมษา พอหว่านตั้งแต่เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา จนถึงกันยา ก็พี่น้องคิดเบิ่งอะ มันตั้งกี่เดือน เป็น 4-5 เดือน คิดดูว่าต้นข้าวมันจะสูงขนาดไหน เห็นบ่ สาเหตุคือ <coughs> ถ้าเราวิเคราะห์ได้เนี่ยว่าสาเหตุมันมาจากต้นข้าวที่มันสูงเกินไปเนี่ย มันทำให้ข้าวมันอ่อนแอ ทำให้ข้าวมันสูงชะลูด มันต้านลม มันก็เลยล้มเนี่ย เฮาก็ต้องมาวิเคราะห์แบบนี้ เรามารู้สาเหตุแล้วว่า ไอ้ ต้นข้าวมันสูงมันก็เลยล้มแม่นบ่ล่ะ บัดนี้เฮาสิแก้แนวใด แนวทางการแก้ เราก็อย่าทำให้ต้นข้าวมันสูงไง อย่าให้เฮ็ดให้ต้นข้าวมันสูง ดินก็อย่าให้มันงามมาก ไม่ต้องใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรซะขนาดนั้นแม่นบ่ล่ะ เอาดินธรรมดาธรรมดา แล้วก็ปุ๋ย เรื่องปุ๋ยเนี่ยก็ใส่ให้มันถูกช่วงถูกเวลา บ่แม่นว่าข้าวมันเขียวอยู่แล้ว ต้นใหญ่อยู่แล้ว ก็จะใส่ปุ๋ยอย่างเดียว มันก็ไม่ใช่ เห็นบ่ สำคัญน้ำอะ ถ้าเราทำได้เราก็ น้ำก็เราอย่าไปเก็บไว้เยอะ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ลดปริมาณน้ำลงไป เอาแค่ควบคุมวัชพืช เห็นบ่ แล้วเรื่องการหว่านบัดนี้ การหว่าน บางคนก็สิบอกว่า โอ้ย มันหว่านให้มันช้าลงมันก็บ่ได้เด้ บางพื้นที่ก็ต้องหว่านตั้งแต่เมษาแม่นบ่ล่ะ แล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใด คือเราก็ต้องทำการ ทำยังไง ก็ทำการตัดนั่นแหละพี่น้อง ให้ทำการตัดเพื่อไม่ให้ข้าวมันสูงจนเกินไป เพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของข้าวที่จะล้ม เฮาก็ทำการตัด ตัดก็ตัดในช่วงไหนล่ะ ก็ตัดในช่วงเดือนสิงหานั่นแหละพี่น้อง เฮาก็เบิ่ง ตัดสูงตัดต่ำแค่ไหนก็ดูเอาพี่น้อง แม่นบ่ เนี่ย มันแค่นี้เอง คือถ้าเราคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็พิจารณานะ เราจะรู้เลยว่าข้าวเราน่ะมันล้มเพราะอะไร พี่น้องสังเกตดูนาดำ เห็นบ่ นาดำอ่ะ โดยส่วนมากทำไมมันไม่ล้มล่ะ มันคือบ่ล้มแม่นบ่ นาดำ เห็นบ่ มันเป็นเพราะอะไร เห็นบ่ เฮาก็มาสังเกต นาดำมันระบบรากมันดี ระยะห่างมันได้แม่นบ่ มันไม่ต้านลมแม่นบ่ พอมันไม่ต้านลมเนี่ย เราก็ แล้วต้นมันไม่สูงมากเนี่ย เห็นบ่ มันก็บ่ค่อยล้มแม่นบ่ มันไม่ต้านลม สำคัญนี่แหละ แต่นาหว่านเนี่ย นาหว่านเนี่ยมันต้านลมไงพี่น้อง สำคัญคือมันต้านลม พอมันต้านลมก็บวกกับไอ้อะไรนะ ข้าวสวยด้วย ก็หนักกว่าเก่าอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง พิจารณาลองดูแนวทางวิธีการแก้ปัญหาข้าวล้ม ของใครที่ล้มในปีนี้แล้วก็ปีหน้าแก้ตัวใหม่พี่น้อง เพราะว่าถ้าล้มในตอนนี้ก็เราก็แก้อะไรไม่ได้แล้ว มีแต่พยุงแหละ อย่าไปขังน้ำไว้เยอะ เพราะว่าถ้าขังน้ำไว้เยอะก็ข้าวเน่าอีกอะเนาะ ก็ไปพิจารณาลองดูเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทาง ปัญหาทุกอย่างมีทางออก พยายามแก้ แก้ก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ อย่าไปแก้ที่ปลายเหตุ ก็เล่าสู่กันฟังประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมันจะยาว โอเคครับ